ครับวันนี้ก็ นอนเต็มที่ฮะตื่นมารีบมาทำงานครับกะว่าตอนเย็นจะมีเวลาออกกำลังกายขี่จักรยานเขาบ้างนะครับ นี่ครับ สภาพตอนนี้นะฮะ เพราะไอ้เฮียนี่นะฮะ เย็ดแม่ล้างรถทุกคันในบ้านไอ้สัตว์ กูกะแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้ ไอ้เฮียล้างคันเดียวไม่เป็นไร มึงล้างทั้งบ้านมอเตอร์ไซค์2 คันรถยนต์อีก2 คัน แล้วดู ฝนตกและไอ้เหี้ยฝนตกไม่เก็บจักรยานให้กู <laughs> มึงเป็นคนยังไงวะ มึงนี่ ทำคนอื่นเดือดร้อนเนี่ยมึงดูเนี่ย เหี้ยจริงจะล้างเหี้ยอะไรเนี่ย
เห็นไหมเนี่ย